พอหรือเป่ารือเปล่า16คิกคอเขาจะให้กี่กิก่ะไม่ว่า8แน่เลยไม่รอก16ต่ำสุดก็16แล้วต่ำสุกเหรอก็ต่ำสุดแหละกาปูไม่ให้ดีสุดหรอกขับดีดีับดีดีเวลายขายยืดยืดยืดหน่เออจะลืมเอออย่าลืมนะคะบายบาย I see you again

มีอะไรอยู่สมองจะได้รีบโหกในหัวมีอะไรอยู่ในหัวอ่อไอสตา์ชัดๆไอจะตาย